The House of the Dead นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆ คนอาจจะเคยไปยืนอยู่หน้าเกมตู้แล้วก็ยิงรัวๆ ตอนนี้เกมนี้มีมาขายแล้วนะครับผมบน Nintendo eShop แบบดิจิตอลนะ แล้วก็เห็นว่าถ้าใครอยากจะเก็บแบบ physical นะครับแบบตลับเนี่ย ก็น่าจะมาขายในเมืองไทยน่าจะปลายเดือนพฤษภานี้ Ripples นะครับได้ทำการส่งตัวโค้ดรีวิวมาให้ลุงแมวได้ลองนะครับ วันนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าเล่นเจ้าตัว The House of the Dead เนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้าง ลุงแมวลองเล่นเกมนี้นะครับ เริ่มต้นจากการที่เล่นบนตัว OLED นะครับ แล้วก็ทำการถอดจอยคอน2ข้างออกมานะ แล้วก็เอาตัวจอนะครับ 7 นิ้วของ OLED เนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้จอยคอนในการบังคับ คล้ายๆกับการจำลองตัวปืน แบบแรกที่พบเลยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถบังคับเกมนี้ได้หลายแบบนะ บังคับตัวเป้านะครับผมแบบแรกเนี่ยก็ต้องใช้ตัวอนาล็อกนะครับในการเลื่อนเป้า ซึ่งเป็นการปิด gyro ไว้นะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะเอียงจอยคอนยังไงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องใช้ตัวอนาล็อกอย่างเดียว ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมนี้มันถูกออกแบบมาสำหรับตัว motion control เพราะนั้นก่อนเล่นนะครับก็ไปเปิด gyro ก่อนเนอะพอเปิด gyro ปุ๊บเนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างไหลลื่นเลยนะครับ ก็คือใช้จอยคอนเนี่ยจำลองการเป็นคล้ายๆปืนตอนเราเล่นหน้าตู้อาร์เคดสมัยก่อนนะ โดยที่ตัวจอยคอนขวานะครับผมเราจะสามารถใช้ตัวลั่นไกนะ ZR ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับ ข้างบนก็ลั่นไกได้เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าไม่ชอบนะครับ กด B ก็ได้นะ เป็นการยิง แล้วก็การ reload นะครับผมใช้ตัว ZL และการบังคับจริงๆก็มีเท่านี้เองนะครับผมเรียบง่ายมากนะทำให้ลุงแมวคิดว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้กับทุกคนในครอบครัวเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะเคยเล่นเกมมาก่อนหรือเปล่า ไม่ว่าคนในครอบครัวนะครับจะเคยเล่นเกมมาก่อนหรือเปล่านะ ถ้าเราซื้อเกมนี้มาเนี่ยก็สามารถแบ่งจอยนะครับ แล้วก็โม่กับสัตว์ประหลาดได้ สาเหตุที่ลุงแมวพูดแบบนี้นะ เพราะว่าลุงแมวคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมปาร์ตี้พอสมควร หลังจากที่ได้ลองนะพบว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับผมมี chapter อยู่ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดประมาณ 4-5 chapter เท่านั้นเองนะ แล้วก็ใช้เวลาในการจากจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ไปถึงจบ chapter เนี่ยก็ไม่ได้นานมากนะ น่าจะไม่ถึงชั่วโมง ซึ่งก็ make sense นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมสำหรับเกมตู้ใช่ไหมคงไม่ได้ให้เล่นกันอยู่แบบ 8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ไม่มีคนเล่นจบ แต่ถึงกระนั้นเองนะครับผมลุงแมวก็ไม่สามารถจบเกมนี้นะ จากการเล่นครั้งแรกได้นะครับ ลุงแมวอาจจะไปถึงด่านสุดท้าย แต่ปรากฏว่าชีวิตนะตายหมดก่อนนะครับผมก็ต้องไปเริ่มเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นคุณค่าในการกลับมาเล่นซ้ำของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่การที่เราสามารถรักษาชีวิตเรานะครับ คือเก็บเงินนะในการชุบชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็รักษาชีวิตเราให้สามารถ revive ได้มากเพียงพอที่จะไปเคลียร์บอสตัวสุดท้ายซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน และอีกอันนึงนะครับก็คือการพยายามช่วยทุกๆคนนะ เข้าใจว่าเป็น staff นะครับ ช่วย staff ให้ครบนะ ก็ทำให้มีความภูมิใจนะ staff เนี่ยไม่ถูกฆ่าไปซะก่อนระหว่างทางนะครับ เพราะว่าระหว่างตอนเล่นน่ะก็หลายฉากเลยนะที่ลุงแมวรู้สึกว่าโอ้ staff โดนทำร้ายอีกแล้วนะ โดนฆ่าอีกแล้วโดยพวกซอมบี้หรือว่าพวกสัตว์ประหลาดแล้วก็รู้สึกโอ้ไม่ค่อยโอเคเลย ถ้าเกิดใครชอบเล่นแบบเป็น perfectionist นะครับ ก็คือต้องเคลียร์ตรงนี้นะ โดยการช่วย staff ทั้งหมดให้ได้ โม้ไปเรื่องการเล่นเกมเฉยเลยนะครับ กลับไปที่การบังคับกันต่อนะ ยังพูดไม่จบเลย วิธีแรกก็คือถอดจอยคอนใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นกับตัวจอนะ วิธีที่2นะครับ ก็คือเอาจอยคอนเนี่ยเสียบนะครับกับตัว เครื่อง Switch นะครับ แล้วก็เล่นก็สามารถเล่นได้นะ โดยที่เรายังสามารถเอียงเครื่อง Switch ไปมานะครับ ในการใช้เล็งก็ได้นะ แล้วก็ใช้ปนกับตัว Analog ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าความแม่นยำก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม จากที่ลุงแมวลองมาทั้งหมดนะ ลุงแมวพบว่าการต่อออกจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าต่อออกจอทีวี ที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับผม แล้วก็ใช้ตัวจอยคอนในการเล็งเนี่ย อันนี้ดีที่สุดแล้วนะ Pro Controller ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันก็คือว่ามันอาจจะไม่ค่อยรู้สึกถนัดมาก ถามว่าความแม่นยำมันแค่ไหนนะครับของการเล่นเกมนี้นะ ก็ต้องไม่ลืมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอารมณ์อาร์เคดอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้แม่นยำมากนะครับ ถ้าใครมีทีวีนะครับผมที่รีโมททีวีอ่ะมันจะเป็นตัวคล้ายๆกับมีลูกศรนะ เป็น motion sensor ขึ้นมาด้วย คือมีลูกศรบังคับตัวทีวีครับ ความแม่นยำมันก็จะประมาณนั้น คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นความแม่นยำสูงมากๆอะไรแบบนี้ แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็เล่นได้เพลินๆนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นเกมสไตล์อาร์เคดอยู่แล้ว โดยกราฟิกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ลุงแมวทำการ snap มาจากตัว Nintendo Switch OLED นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ กราฟิกมันก็ไม่ได้สวยงามอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผมก็ให้ feel เหมือนกับเราเล่นอยู่หน้าตู้อาร์เคดนะ เล่นเพลินๆ แล้วก็สไตล์เกมนี้ก็คือเล่นแบบยิงด่าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะ มันจะมีบอสบางตัวนะครับ หรือว่าศัตรูบางตัวเท่านั้นที่จะต้องยิงจุดที่กำหนดไว้ให้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่โดยเฉพาะในฉากแรกๆเนี่ยเราก็สามารถยิงรัวๆได้เลย แต่เกมเขาก็ไม่ได้เป็น tactical อะไรแบบนี้นะ ในความหมายที่ว่าถ้าเราเจอแบบ สภาพแวดล้อมบางอย่างนะครับ แล้วเรายิงสภาพแวดล้อมให้ไปโดนศัตรูอะไรแบบนี้ อันนี้เท่าที่ลุงแมวเล่นมาเนี่ยไม่เจอนะ ส่วนใหญ่ก็ยิงตัวละครปกตินั่นแหละ ยิงศัตรูปกติ ซึ่งก็น่าเสียดายนิดนึงนะ พอมาคิดดูนะครับ ระหว่างเล่นนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเล่นๆไปแล้วแบบมันมีการยิงฉากอะแล้วฉากมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเนาะระเบิดตูมตามหรือหล่นใส่ศัตรูหรืออะไรอย่างเงี้ยคงจะมันไม่น้อย แต่ลุงแมวไม่ได้เป็นแฟนของซีรีส์เกมนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าพอเป็นหลังๆเนี่ยเขามีการปรับปรุงไปยังไงบ้างนะ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยต้องไม่ลืมว่ามันเป็น remake นะครับ เอาภาคแรกเนี่ยมา remake เลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีตัวเป็นแกลเลอรี่นะ ก็คือเอาตัวสัตว์ประหลาดต่างๆ มาให้เราดูนะครับ หมุนดูได้คล้ายๆเป็นของสะสม แล้วก็มีพวก achievement ต่างๆนะครับ พวก เขาเรียกอะไร โล่นะ เวลาเราปลดล็อกโล่ต่างๆได้เนี่ย ก็จะถูกประดับไว้นะครับ ก็ถ้าใครเล่นแบบเป็น perfectionist นะ เป็น completionist นะครับ เก็บให้ครบก็สามารถวางแผนได้นะว่าอยากจะเก็บโล่เหล่านี้ยังไง เพราะจริงๆตัวเกมก็ค่อนข้างสั้นทีเดียวนะครับ ลุงแมวเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยจะสามารถเล่นจบได้ในช่วงเวลาไม่ถึงชั่วโมง ก็เลยต้องมาถามเรื่องความคุ้มค่านะว่าเกมนี้เนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า ลุงแมวยังอย่างที่บอกนะครับ ก็คือวางไว้ในโหมดของการเป็นปาร์ตี้เกมนะ ก็คือว่าเพื่อนมาที่บ้านนะครับ แล้วเราสามารถเล่นด้วยกัน 2 คน แล้วก็สามารถเล่นจนจบได้นะ ไม่เยิ่นเย้อนะ ไม่ยืดยาวเกินไป ร่วมแรงร่วมใจผจญภัยกันไปเพลินๆนะครับ หรือว่าถ้าติดลมเนี่ยอาจจะเล่นอีกรอบนึงก็ได้นะ เพื่อช่วยตัว staff ต่างๆ หรือว่าเก็บตัวโล่ต่างๆ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเกม hardcore แบบจริงจังอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆสไตล์ arcade ถ้าถามว่าตัว Joy-Con นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับการไปเล่นที่ตู้ arcade หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัว Joy-Con มันก็สั่นได้เพลินๆเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าถามเทียบกับว่าเป็น feeling ถือปืนเลยนะครับ แล้วก็ยิงๆๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็น feel ประมาณนั้น อาจจะต้องหาอุปกรณ์เสริมมานะ แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ทำให้ลุงแมวสามารถเล่นเกมนี้ไปถึงฉากสุดท้ายได้นะ The House of the Dead นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นหน้าตู้เนี่ยเราก็ต้องตายก่อนทุกทีใช่ไหม แต่ว่าแบบนี้เนี่ยก็สามารถเติมชีวิตเข้าไปได้นะ ก็เกือบจะเคลียร์บอสได้ในครั้งแรกแล้วเชียว ท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะครับ วันนี้ลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับผมขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพดีนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ